ไม่อะนะคอนเทนเนอร์เซฟใหญ่ เฮ้ยเชี่ยโอ้ ซับออกให้หน่อยเลย
มีใครฟาร์มยังเลย
บาลอน
แพ็กเกจเบอร์สี่
ไม่รู้ว่าผมได้เสียงมาจากโรงรถอะ
เชี่ยบัตว่ะ
ฮะ
ลูกปั้นบัตกับทองคำ
ไอ้เชี่ยเจออก3-4 ล้านเลยว่ะตาเดียว
2.5 ล้าน
เฮ้ยคนเฮียหน้ากูไปแล้วไปเลยน้องถอยเลย
กูสแกน
โกบอย แต่ถ้ามีคนนะตรงป้อมยาม
มันมองอยู่เหรอพี่หรือว่าเพิ่งเข้ามา
The exit basket. Welcome back.
พี่เราวิ่งไปตรงนี้ตรงไหน